สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตวันนี้วันที่สองเดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบสี่ ผมนิก ฐกิจ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะครับวันนี้ยังคงปรับลงต่อนะครับลบไป เก้าจุดหกเจ็ด จุดนะครับลบไป ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดตลาดที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสามจุดหนึ่ง จุดนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าลงตามตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นในเอเชียซึ่งลงในทางเดียวกันนะครับจริงๆก็เป็นไปตามที่คาดนะถ้าเกิดท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับฟังในรายการ Double Espresso เมื่อเช้านี้เนี่ยนะเราก็บอกว่า ภาพของหุ้นไทยวันนี้เนี่ยนะครับคงมีจิตวิทยาลบตามตัวตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐนะครับหลังจากที่ทางสหรัฐเนี่ยรายงานตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะออกมาต่ำกว่า ห้าสิบ จุดนะตลาดก็ไปตีความว่า ตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะ recession นะซึ่งจริงๆเนี่ยภาคการผลิตสหรัฐเนี่ยคิดเป็นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เองนะครับ